วันอาทิตย์
โชคดี ปีที่แล้วมีแต่ข่าวกำนันปีนี้ไม่มีเท่าไหร่ครับ
ไปเลยเนาะ
ยังดีอยู่ปีที่แล้วไม่กำนันนกกำนันอะไรไม่รู้คุณมา
ออก มาแล้ว
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของตำบลไทยศรีกำนันหน้าตาดีกว่านิสัยนั่งข้างๆมาเป็นไทยเชียร์อยู่ลงน้ำแดงลงน้ำแดงเป็นเหลือจากบ้านดอนยมบ้านดอนยมในน้ำเพชรขวัญชัยเพชรขวัญชัยและผู้ใหญ่ใหม่ผู้ใหญ่ใหม่ใหม่มันมาผู้ใหญ่นั่งผู้ใหญ่นั่งนั่งเชียร์นั่งเป็นกำลังแรงใจเจอใครไม่เจอมันเจอเรือดีเรือดีจากบ้านสิริพรในน้ำเพชรมาลัยทองเพชรมาลัยทองลงน้ำเงินเรื่องน้ำเงินฝั่งสปปลาวดูสิว่าดูสิว่าเพชรมาลัยทองจะกดแล้วจะกดได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ให้กำลังใจทั้งสองทีมบอกว่าเป็นเรือจากพี่น้องตำบลไทยศรีจากหมู่สองบ้านดอนยอมกับหมู่หกบ้านสิริพรไล่บอลไล่ปุ้ยไล่ขยี้กันมาอยู่ขนาดนี้ดูว่าเทพมาลัยทองเทพมาลัยทองอยู่ร่องน้ำสีแดงแล้วจะพายแรงจะแสงขึ้นมาจะแสงได้หรือไม่ได้ดูดูลักษณะนี้บอกว่าเทพมาลัยทองพยายามพายแรงจะแสงไอ้โว้
โอ้ยเทพมาลัยทองเทพมาลัยทองเริ่มจะกดแล้วเริ่มจะกดแล้วแต่ทีนี้ตอนนี้ทางด้านของเพชรขวัญชัยเพชรมาลัยทองเพชรขวัญชัยเด้งขึ้นมาแล้วเพชรขวัญชัยต้องแซงแล้วเพชรขวัญชัยวิ่งขึ้นมาแล้ว
ร้อยเมตรสุดท้ายเพชรขวัญชัยไล่บี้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 ไล่จี้ขึ้นมาดูว่าเพชรขวัญชัย
มาลัยทองมาลัยทอง
พอใจ
มาลัยทอง
พอใจ
มาลัยทอง
พอใจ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 
เข้าเส้นชัย
ดูสิเฮือกูเนี่ย
โอ้ พี่น้องครับเรือคู่นี้มันไหมครับถ้ามันปรบมือครับ
ปรบมือ
ถ้าใครไม่มันต้องไปพบแพทย์ด่วนเลยครับ กรรมการชักธงสีน้ำเงินครับ ธงสีน้ำเงิน
เทพมาลัยทอง
เทพ มาลัยทองเป็นเรือชนะครับ พี่น้อง